สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ทองผันผวนหนัก ราคาทองคำร่วงลงไม่หยุด แนะนำการลงทุน แนะนำการลงทุนด้านทองคำรอบเช้าวันนี้ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยบริษัท จีแคป จำกัด ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ทรงตัวบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ สะท้อนภาพการตั้งรับของตลาดต่อทิศทางนโยบายการเงินสหรัฐ แม้สัญญาณจากเจ้าหน้าที่เฟดบางรายยังคงระมัดระวังต่อการเร่งลดดอกเบี้ย แต่ข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแรงต่อเนื่อง โดยเฉพาะดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตที่ยังอยู่ในภาวะหดตัว ช่วยเสริมมุมมองของตลาดว่า ความเสี่ยงต่อการผ่อนคลายนโยบายยังมีน้ำหนักมากกว่า ภาวะดังกล่าวจำกัดแรงหนุนฝั่งดอลลาร์ และเปิดพื้นที่ให้ทองคำได้รับแรงซื้อเชิงป้องกันความเสี่ยง เนื่องจากความไม่แน่นอนด้านเศรษฐกิจ และบรรยากาศการลงทุนทั่วโลกยังคงเปราะบาง ด้านเทคนิคราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ โดยตลาดยังรอปัจจัยใหม่ๆ เพื่อกำหนดทิศทางชัดเจนมากขึ้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ